สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆที่น่ารักของ Kru Jai อันนี้ Kru Jai จะมา ทำน้ำตกหมู น้ำตกหมู Kru Jai ได้อันนี้มาค่ะเพื่อนๆจ๋า ใบขมิ้น เขาบอกว่าขมิ้นเป็นยาใช่ไหมคะ Kru Jai ก็จะ เขาเรียกอะไรนะอบหมูก่อน อบหมูเนี่ย Kru Jai หมักไว้นะคะ Kru Jai ซื้อหมูมาห้าสิบบาท เนี่ยค่ะโอ้โอ้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ห้าสิบบาทก็ได้เยอะอยู่นะ Kru Jai ก็เอามาหมักอ่า ซอส หมักซอสแล้วก็หมักอัน รสดี หมักซอสหมักรสดีแล้ว Kru Jai จะทำน้ำตก Kru Jai ก็จะ เอาใส่ในนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ไหนนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า จะเอา เอาใบขมิ้นนะคะ เอาใบขมิ้นรอง อะไรที่เขาว่าเป็นยา Kru Jai ก็กินหมดเลยค่ะ เอาใบขมิ้นรองแล้วก็ อันนี้ Kru Jai ก็จะเอาฟอยล์ห่อแล้วก็จะเอาไป อบค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะ อ่า การทำอาหารมันเป็นศิลปะนะคะ เป็นศิลปะว่า เราจะใส่อะไรเราอยากกินอะไรเราก็ใส่อันนั้นนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง เราก็ทำให้ดีเต็มที่อ่ะดีที่สุดนะคะที่เราจะทำได้เราชอบอะไรเราก็ใส่ลงไปอะค่ะเพื่อนๆจ๋า ที่ Kru Jai ทำอย่างนี้เพราะว่า ถ้าเราเอาเฉพาะเนื้อหมูไปเข้าเตาอบเลยแล้วก็น้ำที่อยู่ในเนื้อหมูอะค่ะเขาจะออก ออกแล้วก็ จะทำให้เนื้อหมูแข็ง ใจก็เลยห่ออย่างนี้เลยนะคะ ห่ออย่างนี้ แล้วก็จะเอาไปเข้าเตาอบค่ะเพื่อนๆจ้ะ ถ้าเรามีเตาถ่านย่างเขาก็จะหอมเนาะ แต่ว่าอันนี้ เราก็จะได้กลิ่นหอมจากอัน จาก จากใบ ใบขมิ้นนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อสุขภาพของเราเองนะคะ เป็นสมุนไพรเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ Kru Jai ก็จะไปใส่เตาอบค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวรอเราใส่เตาอบก่อนนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า Kru Jai อบ Kru Jai อบหมูไว้แต่ว่า Kru Jai ไม่รู้นะคะเพื่อนๆจ๋าว่ามันสุกหรือยังเดี๋ยว Kru Jai ก็จะมาแกะดู อันนี้ Kru Jai จะโชว์อันนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ มักลิ้นฟ้าไหมจ๊ะ ขัน Kru Jai ใหญ่แล้วมันก็ ต้องขยับกล้องเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆจ้า เดี๋ยว Kru Jai อัน อันนี้หลีกก่อน เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งนะจ้าว่ามันสุกบ่จ้าเพื่อนๆจ้า เพราะว่าอัน แต่หอมได้กลิ่นหอมแล้ว แต่คนที่เพิ่นเฮ็ดเก่งเฮ็ดเป็นอีหลีอะ เพิ่น เพิ่นจะกำหนดอุณหภูมิได้เลยแหมจ้าเพื่อนๆจ้า แต่ว่า Kru Jai นี่เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็น Kru Jai ก็เบิ่งเอาแบบนี้แหละจ้าว่ามันสุกหรือบ่สุกเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆจ้า สุกแล้วจ้าเพื่อนๆเนี่ย สุกอยู่จ้า สุกแล้ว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 แบบนี้อันเห็นบ่จ้าก็สิมีน้ำอยู่ในเนี่ย สิหอมกลิ่นขมิ้นเลยนะจ้ะ สมุนไพรเนาะ ก็สิมีน้ำอยู่ในในฟอยล์นี่นะจ้ะน้ำตัวเนี้ย ก็คือน้ำน้ำที่มันแสบเนาะ Kru Jai ก็สิเอาเอาใส่ในน้ำตกนะจ๊ะ อันนี้ Kru Jai สิมาหั่นเด้อพี่น้องจ๋า กินกาแฟไปนั่ง <laughs> เครียดหลายสองมื้อแล้วเครียดปวดหัวเลยสิวขึ้นเลยพี่น้อง หั่น จริงๆจริงๆบ่น้ำตกก็ได้กินเลยก็ได้นะจ๊ะหอมหอมแม่พี่น้อง หอมมากเลยค่ะ ว่าสิเป็นน้ำตกมันได้เป็นหมูอบซะเนาะ หอมจ้ะหอมหอมมากๆเลย ไหนจ้ะ พูดถึงว่าถ้ากินผู้เดียวมันก็กินบ่หมดดอกพี่น้อง เอาไหม <laughs> ก็จะย่านมันบ่แซ่บเพราะว่าหมู่เพิ่นบอกว่า เวลาอบอ่ะต้องอบเป็นก้อนว่าซั่นมันจั่งสิแซ่บเนาะ ก็เลยเชื่อเพิ่นแหมจ้ะ พูดถึงว่ามันห้าสิบบาทเนาะก็ได้หลายอยู่นะในความรู้สึก Kru Jai นะ ถ้าเรามาเฮ็ดเองนะจ๊ะมันได้หลายอยู่นะจ๊ะเนี่ย ในความรู้สึก Kru Jai Kru Jai ว่ามันได้หลายอยู่จ้ะ Kru Jai ก็สิเทน้ำอันนี้นะจ๊ะ เทน้ำหมูเนี่ยนะ ใส่ลงไป ใส่หมายถึง Kru Jai สิปรุงนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ใจสิใส่พริกข้าวคั่วมะนาวพริกข้าวคั่วมะนาว อันแต่ในนี้สิมีรสดีกับซอสเลยเนาะ ใส่บักนาวอัน Kru Jai ก็สิพยายาม บ่บ่ทันได้ใส่น้ำปลาเนาะย้านมันเค็ม ใส่ส่ำใดน้อบาดนี้ หั่นไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยๆใส่แล้วก็ซีมนะจ๊ะ ต้องค่อยๆใส่แล้วก็ซีมนะจ๊ะ เพราะว่าซีมเบิ่งแหม เพราะว่าอั่น เราบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดเราสิกะบ่ถูกนะจ๊ะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะจ๊ะ ค่อยๆเรียนรู้ไป ถ้าเฮ็ดดู๋ดู๋เราก็สิเก่ง ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว พริกแดงจึ่งครึ่งเป็นตาเผ็ดแท้ นี่จ้ะ นิดเดียว พี่น้องมักเผ็ดพี่น้องก็ใส่เผ็ด พี่น้องมักบ่เผ็ดพี่น้องก็ใส่บ่เผ็ดนะจ๊ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ ข้าวคั่วแล้ว ใส่มะนาวพี่น้องจ๋า บีบมะนาวลงไป ใส่สิว่าสองซีกสามซีกพู้นบ่พี่น้องจ๋า มะนาวเมียงอุบลน้ำหลายหลาย อันนี้บ่บ่บีบหมดบีบนิดนึง อย่ามันเปรี้ยว เดี๋ยวจั่งเติมอีกจ้ะ อันนี้ก็คนคนคนแน่พี่น้องจ้ะ มันสิมีน้ำน้ำนิดนึงได้บัดนี้ เนี่ยมันมันบ่แห้งไหมถ้าสิแซ่บ คงจะอร่อยนะจ๊ะหอมมาแล้ว จะก็คนคนไปนะจ๊ะ ซ้ำแบบเนี้ยอัน Kru Jai บ่เคยซื้อแต่ว่ามีหลายใบ คงสิเป็นยาเอามาจ้ะ ยาคงสิเอามาแล้วบ่ได้เอากลับ แต่ก่อนอยู่นำกันหลายคนเนาะบ่ได้อยู่ผู้เดียวโคโลแบบนี้ <laughs> จ้าว่าจะอยู่ผู้เดียวโคโล มานี่อัน ผักจ้ะ ผักผักหอมเปรย์ผักต้นหอมผักชี แล้วก็หัวหอมจ้ะ ก็จะก็สิใส่ลงไปบัดนี้ ใส่ลงไปหมดแล้ว ก็สิคนคนคนต่อไปนี้ อาจจะได้เติมน้ำปลาอยู่เดี๋ยวซีมเบิ่งก่อนจ้ะ คือได้หลายพี่น้องได้เป็นกะละมังห้าสิบบาทนะจ๊ะ เราไปซื้อเพิ่นก็นับชิ้นได้นะนับตอนได้นะจ๊ะหมู ก็สิมีแต่ต้นหอมไอ้หัวหอมตอนใหญ่ๆที่เพิ่นหั่นใส่หลาย โอ้ย คนเนี่ย คนจนเหียคนจนตกไปพุ่น ตกใส่เจ้าของพร้อม อันนี้ Kru Jai ซิมก่อนเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาพี่น้อง พี่น้องจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อนที่รักสวัสดีวันเสาร์จ้าเพื่อนๆจ้า นี่ก็ Kru Jai ก็ได้ น้ำตกหมูจ้ะ น้ำตกหมู สูตรที่เพื่อนเพื่อนบอกมา Kru Jai ก็เอาไปหมกจังที่เห็นนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ Kru Jai จะกินกับผัก อันนี้อันมักลิ้นฟ้า มักมักลิ้นฟ้าจ้ะมักลิ้นฟ้าต้นหน้าบ้านจ้ะ มักลิ้นฟ้าเตี้ยนะจ้ะได้กินอยู่ได้กินอยู่มีสองต้นดกอยู่จ้ะ ดกอยู่มีออกหลายหน่วยอยู่นะจ้ะ Kru Jai ก็เอามาอบเนี่ยจ้ะ เอามาใส่เตาอบมันก็ดีอยู่จ้ะดีอยู่ แล้วก็ผักนี่พี่น้องจ้า ผักใบบักกอก Kru Jai มักนะจ้ะ ใบบักกอกอุ้ยมีสุผักจ้ะพี่น้องจ้ะหลายคักคน จนล้นจนล้นซ่าม อันนี้ Kru Jai ตั้งทาสิกินตั้งเมื่อคืนเนี่ยแล้วมันบ่ได้กินจ้ะ แล้วก็ปลาทอด ปลาทอดจากเมืองพัทยา เพื่อนส่งอันมาให้ภรรยาเพิ่น <laughs> ภรรยาเพิ่นก็เลยทอดมาสู่ Kru Jai กินจ้ะ อันนี้มาเด้อพี่น้องจ้ะ Kru Jai กินเด้อบัดนี้ Kru Jai หิว อืม แซ่บขนาดพี่น้องจ้ะ หอมหอมหอม อันนี้บ่แม่นผักซี่นะจ๊ะ ผักหอมแง่ เพิ่นเอิ้นผักหอมแง่แต่บ่ฮู้บ้านเฮามีบ่ เพิ่นสิกินกับแกงหน่อไม้แต่ว่า Kru Jai เอามากินกับน้ำตก Kru Jai มักกินเพิ่น กินเพิ่นก็สิแตกต่างจากผักชีนะจ๊ะ ผักหลายจักสิกินหยังเนี่ย มะเขือก็มัก กินปลาเพื่อนกินแล้วเด้อเพื่อนได้กินแล้วเด้อปลาฝากมา กลางโอ้ย พูดจักหน่อยเนาะ ตกหน้าตกหลัง สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า อิ่มแล้วขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเพื่อนๆทุกทุกกำลังแรงใจ ที่มาเบิง คลิป Kru Jai นะจ้าแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้ Kru Jai กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ Kru Jai ในเด้อจ้าพี่น้องจ้า อิ่มแล้วบัดนี้ นะจ้าก็กินไปนิดเดียวแหละจ้า แล้ว Kru Jai สิเก็บ เออ กินหอมบ่ยุบ ก็กินแค่อิ่มน่ะเนาะนะดูสิน่ะ จ้าเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีโชคดีทุกคนจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ้าเพื่อนๆจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณหลายๆรักนะทุกคน บ๊ายบาย